วัสดีครับ เพื่อนพี่น้องที่รักทุกคน ผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกคนทั่วโลกครับ เทวดาคลุกฝุ่นนะครับ จากภาคแรกที่เด็กชายเทวดา เจอวิกฤตมรสุมชีวิตอย่างหนักนะครับ ครอบครัวไม่เหลืออะไรเลย จากเด็กชายเทวดากลายมาเป็นเด็กชายธรรมดา วันนี้มาต่อในเรื่องของเทวดาคลุกฝุ่น จะมาเปิดเผยความลับ ในการหางานในการทำงานอย่างไร ให้ประสบความสำเร็จสูงนะครับ ครับ ก่อนที่เขาจะเรียนจบ 6 เดือน นะครับเขาก็ได้รับคัดเลือกนะครับจากบริษัทฟาสต์ฟู้ดอันดับหนึ่งของโลก นะครับเมื่อ 40 ปีก่อน นะครับให้เข้าไปทดลองงาน แล้วก็ได้รับคัดเลือก รับเข้าทำงานก่อนเรียนจบ 6 เดือน แต่มันเป็นเทวดาคลุกฝุ่นได้อย่างไรครับเพื่อนๆ จากลูกคุณหนู ซึ่งมีทุกอย่างพร้อมพรั่ง ไม่เคยต้องทำอะไรเองเลย พอเขาเข้าไปฝึกงานวันแรก สิ่งที่บริษัทฟาสต์ฟู้ด อันดับหนึ่งของโลกเขาใช้เป็นเกณฑ์คือ ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานฝึกหัด ผู้จัดการฝึกหัด หรือคุณจะมาซื้อแฟรนไชส์เขาเพื่อไปเปิดในประเทศของคุณ ทุกอย่างคุณจะต้องทำเองได้หมดด้วยตัวของคุณเอง เพราะฉะนั้นเด็กชายธรรมดา ซึ่งเคยเป็นเทวดามาก่อนนั้น จะต้องเริ่มด้วยการถูพื้น ขัดห้องน้ำห้องส้วม ขนขยะ ทำครัวทั้งหมด ล้างอุปกรณ์ครัวทั้งหมดได้ด้วยตัวเอง รู้จักนับสต็อก ขนของเช็คของเก็บของ นะครับ นอกจากนั้นในบริเวณขายสินค้าหน้าเคาน์เตอร์ เขาจะต้องรู้นะครับ วิธีการใช้ภาษาอังกฤษและภาษาไทยในการต้อนรับลูกค้า รับรายการอาหาร นำเสนอสินค้า รับเงินทอนเงิน รวมถึงพูดจาอำนวยความสะดวกตอบคำถามต่างๆนะครับ บางครั้งลูกค้ามาหน้าเคาน์เตอร์ ถามว่า where is the straw คือหลอดนะฮะ บริษัทฟาสต์ฟู้ดเขาไม่ได้หยิบหลอดเอง คุณต้องไปหยิบหลอดจากกล่อง ลูกค้าเข้ามาถึงถามว่า where is the straw เราก็บอกว่า yes mister in the brown box ก็คืออยู่ทางในกล่องสีน้ำตาลด้านนั้นครับ หลอด คราวนี้พอเราลูกค้าเยอะขึ้นมาก็ถามอีก where is the straw เราก็บอกหลอดอยู่ที่ไหน เราก็บอก in the brown box sir in the brown box madam ถามเยอะๆ where is the straw in the brown box อีกคนนึงมาถาม where is the toilet ห้องน้ำอยู่ไหน เราก็บอก in the brown box ครับ <laughs> คืออยู่ห้องน้ำก็อยู่ในกล่องสีน้ำตาลนั้น เขาก็ตกใจเลย นะครับ อันนี้มันเป็นการที่เราจะต้องตั้งสติในการทำงานเลย นะครับ แล้วก็บางครั้งหนักกว่านั้นนะครับ ลูกค้าต่างชาติเข้ามาโวยวายเลยนะฮะ เป็นภาษาต่างชาตินะครับผมแปลเป็นไทยให้ฟัง เอ้ย ร้านคุณเป็นร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อดัง ผมมานั่งอยู่แป๊บเดียวเนี่ยทำไม ผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวแว่นตาผมหายแล้วเนี่ย คุณดูแลยังไงทรัพย์สินในร้านเนี่ย โอ้โหเราเป็นผู้จัดการหน้าน้องๆหน้าจืดนะพี่ลูกค้าโมโหว่าของหายในร้านเราก็ออกไปรับเราก็ฟังอ๋อเขาก็บอกเนี่ยเขาไปเข้าห้องน้ำนิดเดียวทำไมแว่นตาออกมาหายเลยเราก็มองไปมองมาสักพักจนเขา เบาลงนิดนึงเราบอกขอโทษนะครับคุณใช่แว่นตาอันเดียวกันที่คุณทัดไว้ที่หัวตรงนี้หรือเปล่าครับเขาก็หยิบดู โอ้ sorry แล้วก็หายไปเลยนะครับปรากฏว่าลืมครับเอาแว่นตาไปทัดหัวเข้าห้องน้ำออกมาหาแว่นตาไม่เจอจริงๆอยู่บนหัวตัวเองนั่นแหละ นะครับมันก็มีเรื่องราวแบบนี้ รวมทั้งมีน้องๆที่หนักหนากว่านั้นนะฮะเราไปเปิดสาขาหนึ่งอยู่ใกล้ๆพัดพง นะครับพัดพงก็มีแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งต่างชาติเนี่ยเขานิยมมาทั้งไทยเอเชียยุโรปนะครับมาจากทั่วโลก วันหนึ่งครับเกิดเรื่องยิงกันปุ้งปั้งจากฝั่งนู้นเขาก็ข้ามมาฝั่งตรงข้ามเข้ามาในร้านเราถือปืนมาเลยครับ ถือปืนกระบอกใหญ่มาเลย เขาไล่ล่ากันมา ใครจะนึกครับ ผู้จัดการรุ่นน้องคนหนึ่งเขาเป็นผู้หญิง พอเขารู้เรื่องทุกคนบอกเฮ้ยพี่อยู่นิ่งๆก่อนนะเขาถือปืนเข้ามาในร้านแล้วไม่รู้จะทำไง แปลกมากครับน้องคนนี้เขากล้าหาญมากเขาเข้าไปถึงบอก Sir I am sorry we are not allowed to have a gun in the store แปลเป็นไทยง่าย คุณคะขอโทษด้วยนะคะเราไม่อนุญาตให้พกปืนเข้ามาในร้านแปลกมากครับแทนที่มันจะโมโหมันตกใจอ้าว โอ้ I hold the gun in your store I'm sorry แล้วก็วิ่งออกไป ก็กลายเป็นว่าเขาไปบอกขอโทษนะคะห้ามพกปืนเข้ามาในร้านอาหารไอ้นั่นก็เหมือนกับไปให้สติเขาอะ เขาก็ตกใจว่าอ้าวเขามาถือปืนมาในร้านอาหารเขาอาจจะถูกฟ้องถูกดำเนินคดีได้เขาก็เลยขอโทษแล้วออกจากร้านไปใครจะนึกครับว่าเรื่องราวเหล่านี้มากมายมหาศาลที่มันเกิดขึ้นที่เราต้องรับมือแต่ละวัน นะครับแต่สิ่งที่ทำให้เด็กชายธรรมดานั้น เขา ประสบความสำเร็จอย่างสูงในบริษัทฟาสต์ฟู้ดเพราะหลังเลิกงานเขาจะใช้เวลาอ่านคู่มือที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ หนาเป็นปึงเท่า Yellow Pages อย่างเงี้ยสมัยโบราณนะฮะถ้าเป็นปัจจุบันก็เป็นหนังสือซ้อนๆกัน ความหนาขนาดนี้เลย เขาอ่านทุกวันแปลเหมือนสมัยที่เขาเรียนอยู่ในมหาลัย นะครับแล้วก็ฝึกซ่อมเครื่องมือฝึกรับลูกค้านะครับฝึกดูแลเรื่อง ผลกำไรผลประกอบการเพราะฉะนั้นทุกๆคลาสที่ส่งเขาไปอบรมในเมืองนอกไม่ว่าจะสิงคโปร์หรือฮ่องกงหรือมาเลเซียนั้นเขาจะเป็น top ตลอด นะครับจนเพื่อนๆในบริษัทฟาสต์ฟู้ดต้องไม่ให้เขาช่วยติวหนังสือ ซึ่งความเก่งของเขามันไม่ได้เป็นเรื่องที่เสกมาหรอกครับแต่มันเกิดจากรุ่นพี่ให้โอกาสรุ่นพี่เคยเข้าไปอบรมแล้วก็แนะนำว่าต้องดูหนังสือนะต้องขยัน นะครับ ประกอบกับความที่เขาใส่ใจและนำมาประยุกต์ใช้ในร้านอยู่ทุกวัน นะครับ ทำให้ ภายใน3ปีนะครับเขาก็ได้รับคัดเลือกให้เตรียมตัวจะเป็นผู้จัดการสาขาแล้ว ซึ่งทุกๆปีที่เดินทางต่างประเทศครั้งถึง2ครั้งนั้น ก็เป็นการสอบย่อยเพื่อไล่ตำแหน่งนะครับจากผู้จัดการฝึกหัด มาเป็น ผู้จัดการอันดับ2ผู้จัดการอันดับ1คราวนี้ก่อนจะขึ้นไปเป็นผู้จัดการสาขานั้น ก็ต้องไปเรียน ที่อเมริกาที่โอ๊กบรุกอิลลินอยส์นะครับ ซึ่ง แน่นอนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดแล้วก็เรียนร่วมกับต่างชาติ100 กว่าคน เขาก็ใช้ทักษะที่รุ่นพี่ เตือนบอกสอนแล้วก็ความเพียรของเขานะครับ งั้นตลอดเวลาที่อยู่ที่ Hamburger University ที่อิลลินอยส์นั้นเขาก็ทำคะแนน top ตลอดจนก็ได้ไปติวเพื่อนๆที่นั่นอีกนะครับแล้วก็เราก็รักกันมากเพราะว่าทุกคนมาจากทั่วโลกมีทั้งมาจากสิงคโปร์จากที่อเมริกาเองนะครับหลายๆที่เราก็รักกันแล้วก็ช่วยเหลือกันสนับสนุนกันนะครับ แต่ว่าเรื่องติวอะไรเต็มที่นะแต่เรื่องก็ลอกข้อสอบไม่ได้เลยนะครับมาตรฐานของยุโรปเนี่ยเขาให้ความเป็นธรรมและเสมอภาคกันถ้าคุณมีการ ทำผิดกติกาเนี่ย ไม่ใช่แค่สอบไม่ผ่านนะคุณอาจจะจบชีวิตในการทำงานเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้น ก็ได้ระดับ top อีกเป็น Dean's List จากที่อเมริกาอีกนะฮะคะแนนเป็นอันดับ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ17นะจาก100กว่าคนนะครับ ก็กลับมานะครับแล้วจากสาขาที่เคยขาดทุนมา3ปีเนี่ย สิ่งที่เขา นำประสบการณ์ จากตอนที่อยู่มหาลัยคือเมื่อเขาได้ย้ายมาเผอิญ นะครับ จะเรียกว่า ความดีงามจัดสรรก็ได้นะครับหรือว่า Goodness จัดสรรให้ก็ได้เขาก็มาอยู่ในสาขาของฟาสต์ฟู้ดที่อยู่บนถนนรามคำแหงซึ่งเมื่อสมัยเขาเป็นนิสิตเนี่ยเขาตะเวนรู้จักไปทุกคูหาแล้วทักทายเพื่อจะขายสปอนเซอร์สนับสนุนโฆษณาในหนังสือรุ่นเขาพารุ่นน้องรุ่นพี่ไป ตะเวนขายสินค้ามาก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้จัดการร้านฟาสต์ฟู้ดในยุคนั้นไม่มีใครเขาทำเลยแต่ หนุ่มน้อยธรรมดาเขาทำก็คือเขาขอปริ้นโบชัว นะครับว่าเข้ามาซื้อแฮมเบอร์เกอร์แล้วอาจจะแถมเฟรนช์ฟรายฟรีหรือแถมกาแฟฟรีหรือแถมไอศกรีมฟรีแล้วทำโบชัวเนี่ยแล้วก็พาพนักงานเดินตะเวนแจกทุกร้าน ทุกบ้านเลยนะครับสองฝั่งของถนนรามคำแหง ซึ่งพนักงานในยุคเมื่อ ประมาณ40ปีก่อนเขาก็ตกใจนะเฮ้ยพี่อยู่ในร้านโก้หรูดูดีนะร้านมาจากเมืองนอกใครก็ใฝ่ฝันอยากจะทำทำไมพี่ไปคลุกฝุ่นเดินนะฮะพาพนักงานไปแจกใบปลิวต๊อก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 ต่อยอย่างนั้นนะ เราบอกว่าเฮ้ยสาขานี้มันขาดทุนมา36 เดือนหรือ3 ปีเต็มแล้วนะ ถ้าเราอยากจะให้มันมีลูกค้าเริ่มมีผลกำไรตอบแทนนายจ้างเรา เราจะต้องเปลี่ยนแปลงเราจะต้องทำสิ่งที่แตกต่างนะแล้วหนึ่งในนั้นก็คือไปแวะเชิญลูกค้าแต่ละบ้านมาที่ร้านเราเลย นะครับ แล้วไม่พอเขาก็ไปขอสปอนเซอร์ถ่ายรูปกล้องโพลารอยด์ฟรีในวันวาเลนไทน์ซื้อสินค้าครบเท่านี้ไปขอสปอนเซอร์รุ่นพี่ ที่อยู่บนถนนรามคำแหงนั่นแหละนะครับเขาดูแลบริษัท ฟิล์มโพลารอยด์คือถ่ายปุ๊บมันจะล้างฟิล์มออกมาเป็นภาพเลยนะครับในเมื่อ30 กว่าปี 40 ปีก่อนนะ แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับโรงหนังอีกเมื่อก่อนไม่มีใครคิดทำ ก็คือดูหนังแล้วเอาตั๋วหนังมาแลกนะครับไอศครีมหรือเฟรนช์ฟรายฟรี แล้วมาทานอาหารในร้านฟาสต์ฟู้ดนะฮะจำนวนหนึ่งก็ได้ไปดูหนังฟรีเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเราเข้าถึงทุกบ้านทุกร้านค้า ในถนนรามคำแหงแล้วก็เข้าถึงโรงหนังที่เราพูดได้ง่ายว่าปัจจุบันก็คือการเป็น เพื่อนเป็นผู้ร่วมสร้างงานกัน นะครับเพราะฉะนั้น ในปีแรกเท่านั้นครับเขาทำที่ร้านที่ขาดทุน3ปีให้มีกำไรทุกเดือน แล้วก็เป็นผู้จัดการดีเด่นอันดับ1เอเชียแปซิฟิกคนแรกของบริษัทฟาสต์ฟู้ดนั้น นะครับก็นำความภาคภูมิใจให้กับตัวเองครอบครัวแล้วก็ บริษัท ในประเทศไทยในครั้งนั้น มันก็เลยเป็นบทเรียนว่า มันมีที่ว่างและช่องว่างเสมอสำหรับคนที่ ใฝ่หา ฝ่าฟันมุ่งมั่น ไม่ย่อท้อ นะครับเพราะฉะนั้น เด็กชายดาซึ่งเป็นเด็ก หนุ่มดาธรรมดาวันนั้น เขาก็สามารถที่จะกลับมาประสบความสำเร็จได้ในวิถีทางธุรกิจ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เจ้าของกิจการเหมือน รุ่นพ่อเขาแต่เขาก็ทำความสำเร็จและชื่อเสียงเกียรติยศให้กับประเทศไทย นะครับ ซึ่งในตอนถัดไปเราจะมาคุยกันในหัวข้อเทวดาเดินดินครับ นะครับอยากประสบความสำเร็จอยู่บริษัทฟาสต์ฟู้ดดีๆไม่ชอบ นะครับตกสวรรค์กลายเป็นเทวดาเดินดินอีกแล้ว นะครับ พบกันในตอนหน้าขอส่งพลังความมุ่งมั่น พลังแห่งความดีงามทั้งหมดที่ผมได้ทำมาในอดีตปัจจุบันและที่จะทำต่อไป หนุนส่งให้ผู้ฟังที่รักทุกท่าน นะครับ ให้อย่ามีภัยร้ายใดๆมาแผ่วพาน พวกเราทุกคน ให้สิ่งดีงามที่เพื่อนๆพี่น้องที่รักมุ่งหมายไว้ จงประสบ ความสำเร็จโดยพลัน นะครับแล้วก็มีความสุขอยู่กับทุกๆปัจจุบันขณะ จนกระทั่งเราพบกันในตอนหน้าครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ